เอาผักให้ไข่ตุ๋นดิ กินบวบนะเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆขอดูนะโอ้นั่นนะ
ค่อยๆค่อยๆ
ทำไมไวจังเลยอะฮะผักนะไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นกินผักเหรอลูกนั่งลงนั่งลงดีๆไม่เอานั่งลงดีๆอย่างนั้นอ่ะมาให้แม่ให้อันหนึ่ง อันหนึ่งนั่งลงก่อนเดี๋ยวแม่ให้ จะกินผักใช่ไหมคะอ่ะแม่นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไข่ตุ๋นต้องค่อยๆนะ คะค่อยๆช้าๆนะอ่ะ เออกินผักนะ ผักต้ม อร่อยอร่อย <laughs> มันเป็นอะไรอร่อยอะตัว <laughs> จะกินตะพืชเลยอะ
พรุ่งนี้เสียเปล่าวะ
ฮะ
เก็บไว้พรุ่งนี้เสียเปล่าวะ
อะไร มะม่วงยำมะม่วงอะเหรอ
อืม
เอาไว้ตู้อะเดี๋ยวมืดๆจะกินเอง
เออเออจะได้ไม่ใช่
มันเยอะจัดเลย
ว่ากินคำยังไงไม่ยอมเลย
ก็นั่นแหละก็ให้เยอะจัดเลย เอาผักให้ไข่ตุ๋นอีกหน่อย หมดแล้วเหรอ หมดละ อ่ะพ่อให้กินอ่ะพ่อให้กินนะอ่ะโอ้โหกินผัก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  พอแล้วไม่เอาละอิ่ม
ผักต้ม
กินเยอะแล้ว